I've cheated death many times,
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมในรายการเล่นไปบ่นไปนะครับยังช่อง
right up close to it.
Xavier Entertainment แล้วนี่คือ เกม Call of Duty Advanced Warfare ในโหมด Story Mode นะครับ
There's never something I welcomed, but with it comes serenity,
อันนี้ก็
clarity that you'd never expect.
ในด่านที่ สิบสี่ แล้วก็เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวทั่วไปก็มิเชลก็จะพูด
You experience the present as the inevitable destination of every step you've taken forward.
ประมาณว่า ฉันเนี่ยโกงความ ตายมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างฉัน
And in that same moment,
ก็ผ่านมาได้ ไม่ว่า จะสงคราม
you see a different path stretch out in front of you,
ที่อยู่ตรง เกาหลีใต้
the path you could have taken
ซึ่งตอนนั้นอ่ะเขารับใช้ชาติเป็นนาวิกยาทเฮ้ยนาวิกโยธินแห่ง
at the first step. We are all on this road together.
อเมริกานะ อันนี้ก็รับเข้า เป็น Atlas แล้ว
The good men who fight for wrong causes,
พวกทีม Atlas ก็อยู่ในไนจีเรีย แล้วก็
and the corrupt men who cloak themselves in righteousness.
ได้เจอนี่ครับ โอ้โห โจนาธานไอออน พูด แบบเขาว่ากันว่าโคตรชั่วเลย
Each one of them convinced they are on the side of the angels.
อันนี้เราไม่ได้แปลแบบว่าแปลตามตัวหนังสือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่ผ่านมานะ
Every journey has an end,
เขาบอกว่า
and death can only be cheated for so long.
ตอนเนี้ยชีวิตของเรา เนี่ยมันก็จะจบแล้ว
We had thrown everything we had at Atlas and come up short.
การการผจญภัยมัน จะจบแล้วคุณพี่ โอ้เดินไปเลย
Now it was time to pay the price.
หน้า คอมแลกโคตรน่าเสียเลย แล้วนี่ก็ตัวโกงต่อไป จริง ๆ นี่เควินสเปซี่ไม่น่ารับบทเป็นตัวโกงเลยนะ พระเอกจะดิบดีอย่างงี้ เดี๋ยวก็ต้องดู <laughs> ทำออกมาได้ดีมากครับ อันนี้ที่แคปในภารกิจ capture ไม่รู้สถานที่ มา ไปเลย อะไรดำๆ อ่ะตื่นขึ้นมาพบกับอ๋อนั่นไงโดนจับ ตัว
Stay alert.
เอาละ
Any detail can make the difference.
อยู่นิ่งๆเอาไว้ สิ่งอย่างมันรู้สึกว่ามัน
What is this place?
ผิด ปกติ
Used to be a research lab.
มันเคยเป็นที่วิจัยสมัยก่อน
Looks like Irons
แต่ว่า
modified it since.
แต่ว่าไอออน เนี่ยได้แก้ไขอะไรบางอย่างให้
Research for what?
Medical advancements, something like that.
มัน โคตรเลย
Doesn't matter. It's a prison now.
อยู่นิ่งๆเอาไว้ นะ จะไม่รู้ดิแต่เนี้ยกลายเป็นคุกเรียบร้อยแล้ว นั่นไงเหมือนนักโทษ นักโทษประหารเลย ใส่ชุดสีส้มอย่างนี้ อือหือ ได้กลิ่นคาวเลือดออกมาเลย โอ้
This is it.
นั่นแหละ
Only way we survive this is by keeping our heads.
ทาง เดียวที่จะไปได้คือ ให้ เราไปเรื่อย
Wait for an opportunity.
เล่นไปตามเกม เอาแล้วโดนไปแล้วหนึ่ง โอ้รุนแรงจริงซาดิสครับ พวกนี้พวก บี เอส เอ็ม หรือไง เฮ้ยวันนี้มึงลงจากรถเลยโอ้ shit เจ็บนะเฟ้ยไม่รู้จักหรือไง มึง โอ้ขอบใจมากที่ลุกขึ้นยืนให้ โอ้โห
Coma.
โอ้ยคอมแลกโอ้มึง เฮ้ย นี่มันหัวหน้าเรา กัปตันเราแม่งโดนถีบซึ่งงั้นน่ะ ให้ตายดิ โอ้โห โอ้ชิตหักเงี้ยเหรอ แม่ซาดิสจริงเลยจริง
My air support was wiped out when Manticore hit.
แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
I was outside the blast radius, but our squad was surrounded and outgunned.
ผู้กลุ่มของ เราเนี่ยโดนจับไปเรียบร้อยแล้ว
Is there a rescue force coming for us?
ไอ้พวกเอลล่า นี่แหละ แล้วเราก็จะออกไปด้วยกัน
Downtown is contaminated.
ตอนนี้ downtown เนี่ย
We've pulled out of the city entirely.
มันโดนล้อมหมดแล้ว แต่เราต้องออกจากเมืองเร็วๆแล้วไม่รู้ว่าบางคนบางบางอย่างเนี่ยมันจะมาเฮ้ยโอ้ชิตโอ้กวนตีนจริงเลยจริงครับ
I don't think anybody's coming.
Atlas แม่ง Atlas แม่งโหดว่ะเอาไปดิอืมอันนี้เราก็เดินไปเลยครับมานี่ไอ้เหี้ยมาหนึ่งเลยเลยโอ้แสบจริงเลยจริงครับ <laughs> แม่งแสบจริงมากเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปไปตามนี้แต่รู้สึกว่าเราจะเป็นพวกนักคุมคือเป็นผู้คุมพิเศษครับโอ้โหโดนต่อยท้องแล้วปกติต้องอยู่ในต้องใส่ชุดแบบสีส้มอย่างนี้ครับมึงเหี้ยอะไรเนี่ยมองเนี่ยดิโอ้โหมึงกวนตีนจริงอะไรจริงมองก็ไม่ได้หรอวะคือที่จะพูดเนี่ยก็ประมาณว่าเราอ่ะไม่ใช่เป็นนักโทษธรรมดาครับใส่ชุดอย่างนี้เพราะว่านักโทษแบบปกติทั่วไปมันต้องใส่ชุดสีส้มไงแล้วโดนขังอย่างนี้แต่เนี้ยเหมือนแบบโดนโดนคุมตัวพิเศษนะเอ้ยเราก็เดินไปเรื่อยๆชุดนักโทษเอาละแล้วก็มันเข้าใกล้แล้วโอ้โหวอลเบิร์สุดยอดมากคุณพี่เอานี้ขังอย่างกับหมาเลยเอ้ยหวัดดีเดี๋ยวเราช่วยที่หลังนะมาครับยังไงพวก Atlas ต้องตายทั้งหมดแน่นอนโอ้เจ็ดเอาแม่งไงโอ้โหมึงซาดิสกันไปแล้วเอาเอาโอ้มึงจะทำอะไรกูไอ้สุดอ้าโอ้
Have a nice day.
ว้าโอ้โหโดนไปแล้วแล้วโดนเป็นยังไงโดนโดนแขวนงี้โดนขึงพื้นงี้ออกไปเดี๋ยวนี้จากฉันอ้าวเออโดนอ้าวโดนไปแล้วครับอ้าง่วงเลยเป็นยานอนหลับนะครับ แล้วเราฟื้นจากภวังค์ผ่านไปกี่นาทีก็ไม่รู้แต่รู้สึกตัวอยู่ที่อยู่ในห้องวิเศษครับพวกเราโดนขังมาเลยพร้อมกับเขานะฉันไม่อยากเจอคนที่บอกว่าฆ่าฉันน่ะ
Our mission was to stop.
ทุกภารกิจเนี่ยก็คือต้องหยุดเจ้าโอ้นี่ไง
That meant killing you.
แต่ว่า
I don't think anybody here troubled.
อยากจะฆ่า แกทำให้ทุกคนนี่แบบว่าเสียหายเอาละความล้มเหลวเนี่ยมันทำให้แอตลาสทนไม่ได้มันจะเฟลหลายรอบแล้วแล้วจะไงแล้วจะให้เป็นอะไรเป็นผักปลาเหรอ
Spartans knew the true meaning of warfare.
ผู้สปาร์ตันสมัยก่อนเนี่ยเรารู้เกี่ยวกับ
But that truth has been lost to us
การสงคราม ในความจริงเราได้สูญเสีย
two millennia.
เมื่อ สองพันปีที่แล้ว
What of your son, Will?
แล้วไง
What was he?
ลูกชายเจ้าเหล่าวิวอะ
Wheat or chaff?
เป็นแป้งหรือว่าเป็นแกบ
Was the victim of the misguided policies of the United States government.
วิวเนี่ย เขาได้โดนฆ่า
Died fighting for what he believed in.
โอ้ เขาเขาสู้เพื่อชาติเว้ย
Of course, the tragedy is,
แล้วไง
dying for what you believe in
เขาตายเพื่อ ความเชื่อเหรอ
doesn't make it
นี่ไง กระสุนความเชื่อซะ อ้าโอ้ชิต
You're not young, but you are strong, Cormac. So I give you twenty minutes to bleed out.
แต่แก แก่แล้วแต่ก็ยังจะยังแบบว่า แข็งแรงอยู่
Time enough to consider whether it was all worth it.
เอาละมีเวลาแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นที่เลือดจะไหลออกไป เวแล้วไง มันถือค้อนอย่างนี้ มันอยู่อย่างนี้ โอ้จะทำอะไรต่อไป มันหันมาหากูแล้ว
And you.
และแก และแกจะทำอะไรครับคุณพี่
The prodigal son returns.
โจนาธานมึงทำอะไรกู ลูกบุญธรรมกลับมา ใครว่าเป็นนักลูกบุญธรรมวะ
I believed in you.
ฉันเชื่อแก
I gave you
ฉันให้
a second chance.
โอกาสที่สองกับแก เออเอออ้า อ้า โอ้ อ้า อ้า
Like Will.
แต่แกไม่เหมือนวิว โหยแม่งโจนาธานมึงทำให้ คือร้องแบบเสียลูกเสียคนเลยโอ้เจ็บเจ็บมากอันนี้เราตื่นมาอีกแล้ว อือโอ้ไหนครับเจออันนั้นโอ้ยเย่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 เออ ให้มันเข้าไปทีแม่งเลยเฮียอ้าวยิงไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวเวลาตายขาตีนกูเลยกินกูอีกฮ่าฮ่า อืมกีเดียนนี่แบบเจ๋งจริงเลยจริงเขาคือกับกันภัยกับมาชาติกับชาติมาเกิดครับ ออกไปนี่เถอะ นะครับ ขอเรียกกีเดียนว่าเป็นกัปตันไพส์ดีกว่า <laughs> ลุงราคา
Done.
Shut it!
เงียบปากนะเราต้องออกไป
We're leaving. I've got him.
ทุกคน
Right, follow me and stay quiet.
เอาละหลันตามไป ตามไปเร็วเข้าอย่าพูดอะไรมากเดี๋ยวตายพอดี มาครับโอ้เปิดไป โอ้อะไรเนี่ย โอ้โหแม่งห่อศพไอ้เซิร์ชทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ามันปิดไปแล้วครับ โอเคกีเดียนจะทำอะไร นั่นไง เปิดครับ กีเดียน อ๋อซีคิวซีนะครับ
Hold on, I'm coming.
โอ้เดี๋ยวเรากำลังเข้ามา โอ้ยกีเดียนแม่งสดจริงสดจริงเลยจริงครับเออมึงตายไปเลย มึงต้องตายไปอีกแม่งเอ้ยไอ้พวก Atlas หัวกล้วยตายคอเต็นกูไปเลยเยี่ย
His size.
เอาละ
Grab his exosuit and sign out.
ใส่ใส่เจ้านี่ซะ แม่งเอ้ยนะครับเราใส่ชุด exo แล้วแต่ว่าเราถือแค่ปืนเดียว
Here.
เฮ้ย
With only one wing, you won't be reloading.
เอาละ
So make every shot count and pick up new kit when you're empty.
ยังไง แกก็ reload ไม่ ได้แล้ว เอาละยิงให้ประหยัดกระสุนละ
This looks like surface access.
รู้สึกว่าเราจะ เข้าไปแล้ว
Ilona, this way.
ไอ้โรน่าทางนี้โอเคไม่
Mitchell,
เชื่อ
get on that console and get the door open.
ไปที่คอนโซลแล้วก็ไปกดพวก ปุ่มต่างๆแล้วๆเข้าไอ้หำโอเคครับมาเปิดไป
Hurry up!
ไอ้มิเชลนี่เก็บคือสามารถสั่งการพวก อะไรพวกนี้ได้นะครับพวกกดปุ่มเลย
Drop your weapon! Get down on the floor!
วางเอาอาวุธเดี๋ยวนี้ อ่าอ่า
Mitchell, stay there!
มิเชลเอาละ ยิงแม่งเลยเย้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 โอ้เย้โอ้โหตายไปเลยแขน มีแขนเดียวก็ซาละ เอ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Door's locked. Stand back.
ประตูยกเอาละเดี๋ยวจัดการโอ้ให้ตาย ดิ
Try to get topside. We'll find another way.
ไปขึ้นข้างบนไปเดี๋ยวเราหาทางอื่นให้โอเคไม่
Mitchell,
เชล
let's move.
ไปเนอะ โอเคครับ โอ้ยเย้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 โอ้แขนเดียวแต่ก็สร้างได้แล้วเย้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 โอ้ นะต้องเข้าใจก่อนครับว่าเวลาเรา cast ครับเรา cast แบบอินดี้นะไม่ค่อยตามใครอะไรมากแบบฮิปสเตอร์อินดี้อะไรก็ว่ากันไปเปิดไปโอ้ไม่มีอะไร เลย
I know Ilona.
เอาละเราไปหาอีโรน่าตามทีหลังมา
She'll secure topside evac. Let's not keep her waiting.
ต่อยเขาบอกว่าอย่ารอให้บอกว่ารอนานอ้าวอ้าวมาครับนักวิจัยครับ นักวิจัยแบบ ยืน
Manticore strikes.
แบแบมือก่อนเลย
He's launching missiles.
การโจมตีของเมทิคอร์
Baghdad was just the beginning.
ปล่อย missile เพียบมากเลย
Washington, New York, Los Angeles. Military targets all over the country.
ก็คือมันหมายความว่าคือมัน ปล่อย missile ให้ไปบึ้มพวก
Launches in less than two hours.
แบบ
Fuck me.
บึ้มพวกไอ ฐานทัพหมดเลยครับ ไป เย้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 เออมาดิครับเออแขนเดียวก็สร้างได้เลยครับเย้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 โอ้โห เดี๋ยวบอกเย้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  เย้ตายไปเลยเออมาเปลี่ยนกระสุนใหม่
Stay calm. Shut up.
หยุดนิ่งๆเดี๋ยวนี้ โอเคไป พวกนักพวกนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์มามาเพียบครับเกเดียนตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยรู้สึกว่าเราเจอปัญหาแล้ว
Ilona, do you read me?
อินโดนา
Shit. Come on.
รู้อะไรไหมให้ตายดิมา อันนี้ครับกีเดียนก็เข้าไปแล้วโอเค มากีเดียนเปิดไปเป็นไงไหม แล้วไงล่ะ
Door's locked.
อ๋อประตู ปิดแล้ว
See if you can...
โอ้ เอาละเรากำลังทำความสะอาดเรียบร้อยเคลียร์ไป ศพไอ้เซิร์ชแม่งทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
So this is Ion's vision for the future.
เนี่ยคือวิสัยทัศน์ของไอออนในอนาคต
He's insane.
เขาแม่งเพี้ยนไปแล้วบ้าบอคอแตกสุดๆเลย
Damned if we let him get away with this.
เราต้องปล่อยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว อือหือมาครับ เรา ซี คิว ซี เฮ้ยแม่งเลยเย่
Out of the way!
ออกไปไป ไอ้หำมึงไปดิทำอยากตาย มาโอ้ศัตรูมาแล้วครับ โอ้แอตลาสฐานแอตลาสโอ้ ฐานแอตลาสไม่ต้องกลัวครับเรามีปืนอยู่ทั้งคน แขนเดียวก็ซ่าได้เหมือนกัน เจอินเดียไปพลัง hipster attack เย้ hipster attack ครับไปไปไปเย้เย้เย้โอ้มาดิครับเย้เย้เย้ contact contact นึกเลยก็โอ้ไม่มีอะไรมากเรามาใช้มือเดียวมาเดี๋ยวเวลา ใช้ปืนพกบุกครับ เย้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 โอ้เอ๊ะมาครับเย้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 ไม่โดนหัวได้ไงวะเย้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  อ่ะเปลี่ยนเป็น เอส เอ็น เอส เอ็น หกเหมือนกันโอ้เย้เย้มาดิโอ้ shit โอ้แสบจริงในจริงครับใครแม่งแอบแสบยาอยู่อ่ะ เดี๋ยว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 โอ้ shit เย้เย้เออเย้เย้โอ้โอ้ shit มาดิมาดิเล็งละเล็งละ ศพลอยไปลอยมาแม่งคือ ไม่เหม็นบ้างเลยเนี่ย คือกะจะส่งออกแบบเนื้อมนุษย์หรือไงนะ <laughs> เห็นแบบอย่างนั้นโอ้ shit ใกล้ตายแล้วแม่งคือจะพูดบอกว่านี่มันระบุโรงงานซีพีหรือไงวะเนี่ย โรงงานขายไก่อะ <laughs> แม่งห่อเหมือนไก่เลยอะ <laughs> โอ้โหไก่จริงในจริงครับ ซี พี อี ซี โอ้ shit โอ้ สงสงสงสัยว่าพอส่งออกแล้วก็ไปให้ร้านเซเว่นทั่วประเทศมั้ง โอ้โหกีเดียนอยู่ฝั่งนี้ครับกีเดียนจัดการให้ด้วยโอ้ shit โอ้ อืมอืมโอ้โอ้ คนจริงในจริงครับเอาเย่เย่เย่เออมาดิเย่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 เออหัวแตกไปเลย
Hang in there, Mitchell.
เอาเลยเดี๋ยวรอก่อนมิเชลไปครับ ทนแทอยู่หนึ่งนาฬิกา อ่ะโอ้โหมาถึงก็อินดี้มากเลยครับไม่เกรงใจใครเลยเห็นมาปุ๊บแล้วก็โจมตีคิวมาเลย โอ้โหไม่อินดี้จริงแต่จริงนะครับอันนี้ไปเดี๋ยว เอส เอ็น หก ไปไป โอเคครับบางคนจะสงสัยเวลาเรา cast เกมเรา cast แบบล็อกชาวล็อกหรอไม่ใช่นะครับเราชาวอินดี้นะฮะ อินดี้ฮิปสเตอร์เลยแหละ โอเคครับเรากีเดจะ พาเราใจอะไรต่อไป เราต้องไปเรื่อยๆแล้วใส่ไป
On the fucking ground!
หมอบลงไอ้หำโอ้ โอ้ shit เลยไงโอ้โอ้ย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 นั่นไงนั่นไง เก่งโกกีเดียนครับ
You don't you fucking move!
อย่าขยับแรงนั้นไอ้หำมึง
Come on, get the door.
ไปกดสี่เหลี่ยม ในเวลาทิ้งปืนแล้วก็เปิดแบบโหด หมอโหดสัตว์หมอโหดสัตว์หมอโหดสัตว์ใช่ไหมเจออีกกีเดียน attack สมัย attack
Where is Manticore?
แหมไม่ได้คออยู่ที่ไหน
The Atlas Command Center, in the city.
มันอยู่ในเมือง มึงตายไปเลยไปไอ้หำแหม มาครับ
The hatch.
เอาละ ไปเถอะไปเร็วโอเคครับเราลงไปเลย โอ้โห โอ้ shit เจ็บจังเลย นี่อยู่ที่ไหนนี่ โอ้
That doesn't sound.
เสียงนี้ท่าทางจะไม่ดีแน่ เออ และเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ลีแสงไอ้เชี่ย ร้อนเว้ยเหี้ย แม่ง ไม่ดีแน่ไม่ดีต้องออกลงเดี๋ยวนี้ไอ้หำเลยแล้วโอ้โอ้โหโอ้โหท่านนายจะไม่ดีนะ อืม มันคือปล่องไฟดีนี่เองกดสี่เหลี่ยมไป ดันแม่งเลยเออโอ้ยโอ้ยโอเคครับโอ้โอ้โห เดี๋ยวกลายเป็นมิเชลย่างกับกีเดียนย่างนะครับมันจะสบไม่ดีแน่นอน เปิดแล้วก็ลงไป ไปแล้วโอ้เจ๊โอ้โอ้ยังช่วยช่วยหน่อยครับ ขาดไป ขาดไปเลยมันก็แน่จริงในจริงนะ ไปแล้วไปแล้วเพื่อนยากเราโอ้ใกล้ถึงแล้ว เจ๊ดิมิเชลอ้า โอ้โอ้จับได้แล้ว โอเคครับ
That was close.
มันอยู่ใกล้แล้วตอนนี้ แล้วก็ถือปืนถือปืนแบบว่า ปืนเดียวก็คิวได้อะไรได้นะ ไปแล้ว โอ้แสงอาทิตย์เรากำลังจะออกแล้ว
We need to alert command about the
เร็ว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 
Gideon, it's
กิเดียน นั่นคือเรวน่าตอนนี้เราได้ใจสเฟลแล้ว
Good work.
อยู่ตรงทางเหนือโอเคเดี๋ยวเราอยู่อยู่ในเส้นทาง ตอนนี้คอมแรงยังไม่ค่อยดีเลยเออ no shit นั่นไงได้เวลายิงนะครับประจันบาน เย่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 โอ้โอ้ยังไม่ตายอีกนี่ถึงจริงเลยจริงฮะโอ้เย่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 เออไปตามเลยแล้วก็เจ็บอาวุธใหม่ เอ เอ็ม อาร์ นะอืมไปเลยโอ้โหยิง เกะอะไรเย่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 โอ้โห เอาละยิงไปเลยแล้วเข้า ตอนนี้เราไปด่านยากแล้วนะครับด่านด่านใกล้ชนะแล้วโอ้ยเย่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 โอ้ shit โอ้ ไม่สนใจคนแขนด้วนบ้างเลยนะ มาเปิดต่อ อันนี้เรา cast แบบฮิปสเตอร์นะครับ ไม่ใช่ฮิปฮอปนะฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์โอ้แบบแนวเด็กแนวนะโอเคเย่เย่โอเคเย่เย่โอ้ ดันด้วยขึ้นไปขึ้นนั่น ไปแล้ว โอ้ ย โอ้โห ไม่ปานีเลยไม่ปานีอะไรเลยอะโหมา มาครับไหนเย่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 โอ้ แม่งตีกองฮะเห็นว่าเราเป็นกองไงฮะไอ้พวกเอสลาสหัวกล้วยเนี่ย ต้องระวังนะครับไอ้เย่เย่เย่เออ เอาละทัดกันเซฟแล้วแล้วเนี่ยโอ้ได้ attack เปิดโอ้ได้แล้วมามึงได้ตายแน่สนใจเย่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 เออเป้าบานเป้าบานเย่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 ไม่กลัวไม่เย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 ่ เย่เย่เย่เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เก่ง โอ้เจ็ดอ้าว ก็จะแบบโจมตีใกล้ๆก็โจมตีไม่ได้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ก็ตายเฉยเลยโอ้ ไปเราอยู่ที่เก้ามา overdrive attack ตั้งแต่แรกเลยดีกว่าเย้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 โอเค มามีอะไรต่ออืมมันมันไม่ตายนะครับเย้เย้เย้เออเย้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 เฮลบอยแตกเฮลบอยแตกเฮลบอยแตกเย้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 เออเย้เอาละ โอ้มันยังไงมันมันปล่อยแฟลชเอ้ยเย้โอ้โหมันมาเป็นมาเป็นกลุ่มอย่างงี้ เว้ยยังไงมันต้องเราต้องใช้ปืนพกสู้กับมันนะครับเป็นกองร้อยเลยโอ้เอาทำไมเอาเช่นโอ้โหอยู่ตรงฝั่งนี้นะแอบนะครับแอบเหรอไม่ได้แดกกูหรอกพวกนี้พวก Atlas หัวกล้วยเนี่ย เฮ้ย แค่จะเป็นศพไหลต่อไปเอ้าโอ้โห นั่น Gideon attack อีกแล้ว จะ Gideon attack ไปครับ Gideon uppercut มาเปลี่ยนเอาศูนย์มันก็ได้ปืนเดิมอ่ะนะเย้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  โอเค man down นะโอ้โอ้โอ้เจออืมเปรี้ยวตีนจริงเลยจริงนะครับโอ้เย้เย้เออนั่นแหละไป โอเค reload ปรากฏว่าไม่มีโอ้ shit โอ้มันมันแอบมาแล้วมันแอบมาโอเคโอ้ shit โอ้โหให้ตายดิก็ตายไก โจมตีแรงจริงเลยจริงนะนี่ ต้อง overdrive attack เหมือนกันมาในเวลา โอ้โห overdrive เย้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 เออโอ้โห Gideon ล้มแล้ว Gideon ล้มแล้ว ต้องคุมกัน Gideon เย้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 เออตายมาดิ รับ เอส เอ็น หก ไป มาเปิดไป Gideon ทำอะไรต่อ ไม่มีอะไรเลย
What the hell is this?
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
There's enough Manticore here to hit every major military base in the world.
มันมีพวก Manticore มากเยอะ เยอะพอที่แบบว่าให้ ทำลายพวก
We need to find Ilona and Cormac.
ฐานทัพในโลกนี้ แต่เราต้องเจออีโลน่ากับ
Let's move.
Comrack ก่อนไปกันเถอะ โอเคครับ มา
Ready?
เตรียมตัวเย้โอ้โห กี่เกินอายแล้วไงเนี่ยมาครับเรายิง ไปที่ chopper รวนโอ้เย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 ้ Warbird ครับ Warbird ขึ้น Warbird ให้ได้โอ้ติดเชี่ยอะไรนี่กูใกล้ตายแล้วกูใกล้ตายแล้วกูใกล้ตายใกล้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 โอ้ you fail to get the Warbird คือคุณไม่ได้ขึ้น Warbird ในเวลาที่กำหนดนะ ไป ไปแล้วโอ้ โอเคครับเฮ้ยมันมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้พวกนี้ ต้อง overdrive attack เย้เย้เย้เออโอ้โห overdrive ก็ยังช่วยอะไรไม่ได้เราต้องเข้าเข้าไปเต็มที่นะครับ เออถึงแล้วต้องใช้ overdrive ก่อนนะ <laughs> ยิงแม่งเลย
Any station, this is Sentinel two one in the blind.
เอาละ เราไปซีเรียลสองหนึ่งตอนนี้รับทราบหรือยังอือ
You copy?
two one คือ Kingpin ตอนนี้ เรากำลังสูญเสีย
Irons is planning a biological strike against major bases in the next two hours.
ตอนนี้ ตอนนี้ไอรอน กำลัง กำลังวางแผนสร้างอาวุธชีวภาพอยู่โอเคครับอันนี้เราก็ Kingpin ก็รับทราบโอ้ shit โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยก็กระจอกแล้ว โอ้โห แม่ฟอร์แบบ Call of Duty นี่คือมันต้องไม่พ้นไอฉากแบบเนี้ยนะ <laughs> ฉากแบบว่ากำลังขับเครื่องบินแล้วก็ตกอ่ะ แสงลำไร Warbird นะฮะ Warbird พัง ปีกใบพัดด้วนเลยทีเดียวเอากิเดียนยังอยู่นะฮะกัปตันไพ ส์
On your feet.
อ่ะเราต้องเดินด้วยเท้าแล้วโอ้เชี่ยเลยเนี่ย เอากิ S S T ครับพัง กดสี่เหลี่ยมเปิด
Still dysfunctional. Hit the manual punch out.
รู้สึกว่า มันจะบอกว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่โอเคเปิดไป รู้สึกว่าเราต้องเราต้องขับไอ เอ เอส ที ใช่ไหมเนี่ยว้าว ขับไปครับโอเค นั่นไงครับจริงๆด้วยโอ้โหสุดยอดจริงเลยจริง
Initiating
ได้เวลาบุกแล้ว
neural pathing.
มาครับเอาละจัดการทำลายกำแพงนั่นเลยมาได้เวลา ต้องต้องเข้าไปฮะ บูมอ้าว ยักษ์หล่นแล้วบึงได้ตายแน่ไอ้พวกแอตลาสหัวกล้วยหนึ่งสองยี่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 โอ้ย นี่เลย เดิน swarm missile ไปเย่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 เออมาดิไปไปโอ้โหแม่งมันจริงเลยจริงนะนี่คือการล้างแค้นกันสุดยอดของมิเชลว้าวเย่ แล้วก็เย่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 บูมเละเป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้ใครจะมาต่อเราต่อไปเย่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 
Ready.
โอเค swarm missile เริ่มแล้วเดี๋ยวโดนเย่เย่โอ้โหมีพวกโดนหัวกล้วยนะฮะอืมอะไรเนี่ย ใครใครใครแม่งแบบใครแอบยิงไม่ได้ได้กรอบพวกนี้เย่เย่เออแล้วกีเดียล่ะอยู่ไหนวะ <laughs> นี่คือคำถามนะกีเดียอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหกีเดียอยู่หายไปแล้วเย่เย่เออได้ได้วะเย่เออบูมแล้วเป็นโกโก้คันแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยยังไง
Swarm missiles ready. Rocket ready.
อันนี้ใช้ rocket มันก็ใช้อะไรไม่ได้นะครับมันต้องใช้กับ เอ เอส ดี เท่านั้นแต่ว่าเราต้องยิงด้วยแบบนี้ก่อนต้อง swarm missile ครับมันจะมันมากเลยโอ้ยเย่ มาได้เวลายิงฮะ
Missiles ready.
เราฆ่า เอ เอส ที มามากพอแล้วอันนี้ได้เวลาแบบจัดการ เอ เอส ที กลับบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าดูแล้วมันมันต้องจัดการกลับแล้ว
Swarm missiles ready.
มาโอ้ยเย่เออบูมเละเป็นโกโก้ขันวินาศสันตโรแม่งเลยอ้าวอ้าวกวนเตเหรอไม่เห็นอะไรหรือไงว้าวเย่ มาครับเดี๋ยวไป เอาละ เข้าไปมิเชล มา แม่งมันจริงในจริงนะครับภารกิจนี้มันตอนท้ายนี่มันฮีโร่ในเกมนี่หว่า มาโอ้เพียบเลยดงชัดๆในเวลาเข้าดงของอันนี้นะครับดงแอสลัดมึงตายตายนั่นละ
Missiles ready. Rocket
ใครจะเป็นโซเป็นไล่ต่อไปเย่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 เออพุ่งเหรอไม่ได้แดกกูล้อพวกนี้ น่าเบื่อว่ะไหม คือปืน chain gun ของ เอ เอส ซี นี่คือยิงแบบตัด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 คือมันช้ามันไม่รัวเลย
Swarm missiles ready.
แต่ว่ากระสุนมีแบบไม่จำกัดนะครับ
Detected.
โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ เอส ซี โอ้ สี่ต่อหนึ่งนะครับสี่หนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อสี่โอ้โหใครจะเป็นศพใครจะชนะครับต้องมาดูกันโอ้ยเย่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 เออโอ้โหแม่งปล่อย swarm missile ไอ้จ้า โอ้ย โอ้โห
Swarm missiles ready.
แม่ง
Rocket ready.
หนึ่งรุมสี่นะเราตายเลย โอ้โหเสียเปรียบมาก ต้องใช้แผนที่สองแล้วแผนแผนนี้แผนเองใช้ไม่ได้นะต้องใช้แผน B เย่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 เออนั่นแหละเออจะมานี่มีอะไรต่อไปเย่โอ้เย่โอ้โหมันมาแล้วเอสซีผงเอสซีจำนานต้องยิงนี้ก่อนอันนี้ก็ใช้เลยไม่ได้จริงๆด้วยไอ้เย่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 โอ้โหปล่อย swarm missile ปล่อยปล่อย swarm missile นะครับปล่อย swarm missile ไม่ได้กลัวหรอก มาดิเย่เย่เย่โอ้โห rocket launcher แม่งมาเลยมาอีกดิใครใครจะไปต่อต่อไป swarm missile ก่อนบูม เลยเป็นโกโก้ขันเย่เย่เย่เอาเอาโอ้ ตายอีกแล้วอะไรวะไม่เหลือตายเฉยเลยโอ้ให้ตายดิมาต่อไปเย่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 เออนั่นแหละโอ้เย่มาเย่เย่เย่โอ้โหโอ้โหแม่งคะแนน ความเป็นฮิปสเตอร์นี่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ ฮิปสเตอร์โคตรอ่ะ ไม่เกรงใจใครข้ามานี่อ้าวอ้าวข้ามาแล้วครับคุณพี่แหม
Enemy mech detected.
โอ้ยเย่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 โอ้โห hipster attack นะครับ hipster attack ต้องขอบอกกันเลยครับว่ามิเชลก็เป็นฮิปสเตอร์เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าไว้หนวดลุงรังอย่างก็ฮิปสเตอร์ด้วยนะฮะ
Swarm missiles
เอาละมิส missile swarm ไปเย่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 เออ เดี๋ยวพอเสร็จสิ้นภารกิจนี้เดี๋ยวไปดื่มกาแฟกันแล้วก็ถ่ายรูปขึ้นอินสตาแกรมนะ แบบสไตล์แบบฮิปสเตอร์เย่เย่เย่เออเย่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 เออ โอ้โหเย่โอ้โหตายไปเลยเอสตีแม่งตายไปแล้ว ไม่ครับเย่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 เออไปได้เย่เย่เย่บูมและเป็นโกโก้คันเอล่าตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้
Just get through the main
ไอ้อะไรวะ
Find you.
กำแพงทางเหนือแล้วมาอ๋อเราต้องมันมีกำแพงทางเหนือตรงฝั่งนี้เองนะโอ้พวกโดนถูกกล้วยมาอีกแล้ว มันน่าจะมีอาวุธไอ อี เอ็ม พี อ่ะเย้เย้เย้เออโอ้เย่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 ตายไปเลยโอ้เย่มาดิเออครับมาโอ้โหสอง missile ไปเลย ใครจะไปสอบรายต่อไปไม่มีนะ
Swarm missiles ready.
โอ้ยรำคาญที่เสียงผู้หญิงพูดนี่ว่ะจะพูดอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้ ไปทำลายตรงนี้ฮะ
Swarm missiles ready.
เอาเอาเอามีคนงานฮะคนงานนั่งขี้อยู่ครับ ไม่สนคนงานมันหนีไปแล้วเปิดนั่งเลยเปิดเลย แรงควาย attack กดย้ำกดสี่เหลี่ยม เย้ว้าวเย้เอออุ้ยโอ้โหมีอะไรยิงสองรอบอ้าวอ้าว อ้าว ต้องออกแล้วต้องออกแล้วว้าย กูว่ากูไม่ได้กินกาแฟแล้วอะ กูไม่ได้อัพขึ้นอินสตาแกรมแน่นอนเจ็บขนาดนี้แม่งเอ้ยบูมโอ้โหวิญญาณฮิปสเตอร์ใกล้ตายแล้วนะ ไอ้ที่เดินได้คือไม่ใช่ฮิปสเตอร์นะครับ เอาเราอยู่นี่
Get in.
เข้าไปข้างใน Comrack ล่ะอ่ะ Comrack อยู่ข้างหลังไปไม่ต้องพูดอะไรมากขึ้นไปเร็ว ไปขึ้นไปครับโอเคไป ไปไป
Let's pray we're not too late.
อ่ะมาอธิษฐานกันเลย